โดยสบายดีสบายดีก็กล่าวสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้อง FC กันเบอร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางนาดงเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะหรือว่านาห้วยทรายเนาะก็คือมาฮอดกะ ทางนี่ก็ไกลแห้งเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาทางมื้อนี้ก็มากะมากับทีมงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็มีพ่อน้องโคนาบ้านเฮากับสวัสนา Channel เนาะก็คือทางก็ยากแห้งเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ดินทรายเนาะป้าน้องพลอยมานี่เพื่อมาฮอดนี่คนนี่จนอ่อนเบิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหาเพิ่นเพิ่นก็เป็นสาวไม่ห่างเนาะแต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นมีลูกหรือบ่มีเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะว่าชื่อจังใดแนวใดเนาะ และสาเหตุที่เลิกลาเป็นไปมาแนวใดเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาน้องพลอยก็สิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อโดยสิเป็นใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยสบายด
โดย
โดยสบายด
โดยเจ้าสบายดี
ี สบายด
สีบายดีเนาะ
โดย
โดยขออนุญาตถามชื่อหน่อยเด้อน้องน้องชื่อจังใดเนาะน้อง
คือแนวใดเนาะ
ชื่อหล้า
ชื่อ
ลาโอ
ชื่อสาวดา
หล่า
้น้อง
เนาะ
โดยแม่นแล้ว
ลาเนาะ
อายุเท่าไหร่ดีเนาะ
อายุซาวสามปี
โอ
อายุสาวสาม
โอ้อายุ
้
ปี
23 ปี
สาวสามปี
โดย
โดย
มีครอบครัวแล้วบ่นาง
เคยมีแล้วแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันแล้ว มีแค่ลูกตอนนี้
โอ้ โด
โดย
ย
อ๋อ
มีลูกจักคนล่ะ
มีลูกผู้หนึ่ง
ลูกคนหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
ลูกมันยิ่งหรือผู้ชายลูกเจ้าน่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้
อ๋อลูกอายุจักปีละ
สามปี
อ๋อสามปี
โดย
เลิกลากันนี่ก็มานานแต่บ่โดนแต่บ่
ประมาณปีหนึ่งแล้ว
อ๋
ปีหนึ่งเนาะ
โอ
อ
โดย
้
แบบว่าสาเหตุเลิกลาเป็นอะไรได้เนาะ
เลิกกันประมาณปีหนึ่ง
แบบว่าอยู่นำกันบ่ได้ มันแบบต่างคนต่างไปบ่เข้าใจกันประมาณนี้แหละ
โอ้แบบบ่
โดย
โดย
เข้าใจกันเนาะแต่ก็บ่มีเรื่องของชู้สาวบ่
บ่ บ่มี
อ๋อมีแบบแต่ว่าเราบ่เข้าใจกัน
อืม บ่เข้าใจกัน
ก็เลยแยกทาง
แม่น อยู่นำกันบ่ได้
โดย
อ๋อ
มันแบบว่าต่างคนต่างคิดหั้นนะ มันก็เลยอยู่นำกันบ่ได้
โดย
โดย
เลยแยกกัน
โดย
โดยแล้วแบบว่าอันพ่อของลูกกับคนบ้านเดียวนี่บ่
โดย มันคนใหญ่คือกัน
คนไงกันเนาะ
โคงใหญ่เนาะ
อ๋อ
โดย อันแต่งงานกันไล่จักปีแต่ก่อนสิเลิกกันนะ
ยังบ่ทันได้แต่งซ้ำ
โอ
อ๋
้
ออยู่นำกัน
อยู่กันแต่ไหวคอกัน
อยู่
โอ้
โดย
แล้วก็อยู่กัน
แต่ไหวโพ
แค่ไหว้ขอกันซื่อซื่อแต่ยังบ่ได้
ไปก่อน โอ
อ๋อยังบ่ทัน้ได้แต่ง
แต่ง
โดย
โดยโดยโดย
โดย
แต่ตอนนี้ขึ้นก็อยู่บ้านเนี่ยบ่คือขึ้นไปไสเนาะ
บ่รู้คือกัน เพราะว่าตั้งแต่เลิกรากันแล้วก็บ่ได้ติดต่อ
เพราะว่าเราก็
โอ้บ่ได้ติดต่อหากัน
หากันเลย
อ๋อ
โดย
โดยต่างคนต่างอยู่
ขาดการติดต่อเลยเนาะ
โดย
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 โอ้โดย
อืม
แต่ลูกสาวก็อยู่กับเจ้าได้เนาะ
โดย แม่นแล้ว ตอนนี้ลูกสาวก็นอนแล้ว เพราะว่า
ฮอดยามนอนเพิ่นแล้วเนาะ
ลูกสาวนะ
โดย
สามปีใหญ่แล้วเนาะสามปี
โดย
ใหญ่เติบ
เลิกลาก็ได้สีไว้น้ำตาลอย่างเรียบร้อยเนี่ยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อื
ฉีกเรียบร้อย
มอันนี้ก็คือขาดกันนะเนาะ
โดย
ผ่าน โดย ผ่านผู้ใหญ่เพิ่นเรียบร้อย
โดย โอ
โดย้
คือ
โดยโดย
โสดอย่างเต็มระบบเนาะ
แม่นโสด
สูตรร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย แม่น
โดย
แม่น
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยก็เป็นได้ได้สูตรมาก็มีผู้บ่าวมาโอ้มาร่มอยู่บ่แถวให้แถวหน้านำนี่
บ่มี เพราะว่าอยู่แต่ไร่แต่นาบ่ได้ค่อยไปหลิ้น้ไปไส
โอ โดยกับน้องก็บ่ได้เมื่อบ้านเนาะ
โดย
โดย แม่นแล้ว บ่ได้ค่อยเมือบ้านอยู่แต่นา
อืมอยู่ โอ้
โดย
อยู่แต่ให้แต่นะ
ธรรมศาสตร์เนาะ
มากันหน้าอยู่ไกลเนาะน้องเนาะ
หน้ากับหน้าดงหน้าป่าเนาะ
แม่นหน้ากัน
โดย
นาอยู่ไกลบ่ได้ค่อย
หน้าดงหน้าป่าไปพี่น้องเลย
คือทางก็ลำบากพอ
เมือบ้าน
โดย
สมควรเนาะทางทีมงานเรามามื้อนี้ก็เนาะ
แม่น แต่ว่ามีดินทรายหลายมัน
ควรจะได้มาหาสาวให้ผู้
แม่น
FC เขาได้เบิ่งกันเนาะ
โดย
อ่าทางก็ยากมันเจือกชายเจือกครัว
แม่นอยู่
ทีมงานเขาก็ได้
จุดค่ายจุดหัวหนทาง
เพื่อมาฮอดนี่จนลอยเบิดเนาะทีมงานเรานี่
โดย
โอ้ยังบ่มีว่างอยู่ตอนนี้ก็
ยังบ่มีเนาะ
หัวใจก็ยังว่างเนาะ
โดย
ยังว่างเนาะ
น้องเนาะ
โดย
โดยยังว่างอยู่
อื
ยังบ่มี
มได้ได้
คืออยู่นาแต่ละมื้อก็เฮ็ดหยังเด้อยู่นานี่
แล้วก็
อยู่นาแต่ละมื้อก็อีพ่อพาปลูกหมากโมหมากแตง
โอ
อ๋อ้
โดย
ปลูกบักม่วงบักแตงบ่เดี๋ยวนี้
โดย แม่นแล้ว
มีน้ำหยังน้ำนองมาปลูกนะ
อ๋อ
น้ำหนองฝายใหญ่
โอ
อยู่
้
อ๋อ
มีความ
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ปลูกหลาย
ใหญ่อีก
ปลูกแค่
คือปลูกแล้วแล้วก็เข้าบ้านบ่คืออยู่นาตลอดยามแล้งหยังกะ
อยู่นาตลอดเลยบ่ได้เข้า
โอ้ อยู่นาเนาะ
อ๋อ
แล้วปลูกหมากแตงเพิ่นก็พาขวัดมัน
โดย
ประมาณนี้
ก็ต่อเลย
กดมันก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาต่อได้เลยเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็อยู่เป็นแบบเรือนหลังที่สองเลยเนาะ
โดย
โดย อยู่นาเป็นประจำเลย
แม่น
บ่ได้เข้าบ้านเลย
โอ้
ถ้าว่าอยากเข้าบ้านก็เที่ยวเอา
อ๋อ
ตื่นมาแล้ว
แต่บ้านเจ้า
โดย
ก็มานา
โดยตรงนะบ้านโคกใหญ่หรือโคกน้อย
บ้านโคกน้อย
โอ้มัน
แต่โคกป่าหวายเนาะ
อ๋อมันโคก
โคกน้อย
โดย
ป่าวาย
โคกปลา
แม่นแล้ว
นั่นเองเนาะพี่น้องก็
โดย
แล้วก็ขออนุญาตถามเนาะแต่เฮาก็สิได้ อันสมมติว่าเปิดเพิ่นเปิดใจอยู่บ่เนาะ
โดย เปิดใจอยู่
ใจ
เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
โดย
โอ้
คือมื้อ
ก็เปิด
เปิดใจ
นี้ทางทีมงานเรามาก็สิมาถามเรื่องของหัวใจเนาะ
โดย
โดย
แม่นว่าสิเปิดใจบ่คือแนวใดเนาะ
เพิ่นก็เพิ่นก็เปิดเนาะ
โดย เปิด
น้องๆเพิ่นก็เปิด
เพราะว่ายังบ่มีแฟนเดะ
โอ้แม่นอยู่ยังบ่มี
โดย
ก็เดี๋ยวนี้ก็คันคิดอยากมีแบบ
แฟนก็ต้องเปิดใจเนาะด่าเนาะ
โดย
อยากมีบ่คือว่าอยากได้มาเป็นคนคุยโอ้ลม
มีก็แบบ เออ เบิ่งกันไปก่อน คุยกันเป็นไปก่อน
โอ้
ประมาณนี้แหละ
ถ้าถึกใจก็เป็นแฟน
โดย
โดย
กันเนาะ
โดย
ก็ทุกอย่างก็ต้องผ่านการโอ้ลมก่อนเนาะ
แต่ก็ แม่น
แบบว่าสมมติว่า
สิตัดสินใจคบทันทีก็บ่ได้
ผู้ว่าที่ เปิดใจเนาะหาหนุ่มๆผู้บ่าวหนุ่มๆรุ่นอายุส่ำใดขึ้นไปเจ้าที่เจ้าอั่นอยากล้มเนาะ
รับได้อะนะ
ซาวสามสิบก็ได้
โอ
อ๋
้เก้าสามสิบก็ได้เนาะ
อ สาวสามสิบเนาะ
โดย
แต่ว่าอายุอันสามสิบขึ้นฮอดสี่สิบหยังก็รับได้อยู่บ่
โดยได้อยู่
โอ
ได้เนาะ
ประมาณสามสี่สิบ
้
ก็โอเคอยู่เนาะ
นี่โดย
สามสิบสี่สิบก็ได้เนาะน้องเนาะ
คันสามสิบสี่สิบเนาะก็ยังโอเคอยู่เนาะ
โดย ได้โดย
แต่แต่ว่าร่วมกันเข้าใจเนาะ
อืมโดยโดยโดย
โดย
แม่น
แม่นแต่คันมักเป็นพิเศษเรื่องของประเทศไทยลาวต่างประเทศก็ได้เบิดบ่
ได้เบิดเลย
ได้เบิดเลยเนาะ
ประเทศอะไรก็ได้เนาะ
โดยอ่า
คุยกันเข้าใจก็พอเนาะ
แต่ขอให้ฮัก เอ่อเป็นพิเศษคือกันเนาะเพิ่นกันเนาะ
โดย
โดย
ขอให้รักกันก็พอแล้ว
ฮักจริงก็พอเนาะ
คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันก็โอเคแหละเนาะ
โดย แม่นแล้ว
ประเทศอะไรก็บ่รังเกียจเนาะครับรับได้เบิด
โดย รับได้เบิด
อืม
เออขอให้เพิ่นฮักจริงใจเนาะ
โดย
คือเรื่องประเทศนี่ก็คือรับได้เบิดเนาะบ่ติเนาะ
โดย
โดยเราบ่ติดอก
แต่ละมื้อนี่เจ้าก็อันไปหาหยังแต่ละมื้ออยู่เถียงในเถียงนานี่กะ
บ่ได้ไปหาหยัง เพราะว่ามีเวียกอยู่ เพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้ไป้ไส
โอ
โอ
เฮ็ดเวีย้กขวัดมันบ่
ยังบ่ได้ควัด
ปลูกหมากโมเนาะ
ยังบ่ได้ขวัดมันปลูกหมักแตงหมักโม
ยังปลูกหมากแตงหมากโมอยู่แต่ว่า
อืม
ผักแตงก็ออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โดยโดย
ยังกำลังเริ่มปลูก
อ๋อกำลังขุด
ยังบ่ออกซ้ำหาก็เสียหญ้าปลูกแล้ว
หมากโมก็คือกันบ่
โดย
โดย
แต่ว่าปลูกไร่เดียวหนึ่งนะ พอได้กินเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้เฮ็ด
โดย
อ๋อโดยโดยคือทางนาเพิ่นก็บรรยากาศก็
หลาย เพราะว่ามีเวียกหลายอย่างหั้นนะ
โอ
ดีเนาะมีห่มอ้อมเถียงนาเลยเนาะ
้ โดยบรรยากาศ
โดย
สมมติว่าเนาะสมมติว่าหนุ่มไทยมาลมน้ำเจ้านี่เนาะอันสมมติว่าเพิ่นอยากได้ไปเด่นไปเที่ยวหาเพิ่นอยู่ประเทศเพิ่นเจ้าก็สิไปนำได้เพิ่นได้อยู่บ่
มีเวียกหลายอย่างเนาะ
ยังบ่กล้าไปดอกเพราะว่าอ่า
ยังบ่กล้าไป
ยังนี่อยู่ เพราะนำหมู่แบบบ่รู้
อืม
แบบเพิ่นอยากให้
ยังบ่เคยไปกรุงเทพก็เคย
ไปอยู่ไปเล่น
เจ้าเคยไปอยู่
ไปบ่ล่ะ
นำแบบนี้ก็
บ่ไทยเจ้าเคยไปอยู่บ่
ยังบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
ไปพร้อมไปบ่
โอ
โอ
ก็เพราะว่าสิ้บ่กล้า
้
โดย
ไป
โอ้โอ้โอ้โดยโดย
โดย
ก็เพราะว่ายังบ่กล้าไปแน่เนาะ
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยไปเป็นพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดย
อืม
ยังบ่เคยไปก็เลยบ่กล้าแน่เนาะ
โดยโดย
สมมติว่าเพิ่นอยากมาโอ้มาลงกับเจ้าอยู่บ้านนี่เจ้าก็ล้มติเนาะ
โดย ให้มาหาได้อยู่
โอ
แต่
โอ้
้
มาหลิ้น
ว่า
คันคือเพิ่นยังมาลิ้นมา
มาหยัง
โดย
หัวนำหยังก็ได้เนาะ
โดยโดยลมได้อยู่เนาะ
โดยได้
ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
ยินดีต้อนรับอยู่
อืม
โดยถ้าสิไปก็ต้องร่วมกันเข้าใจเชื่อใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์กะ ไปเที่ยวไปหาได้เนาะ
โดย แม่น ถ้าคุยกันถูกกันแบบเข้าใจกันก็มาหามาเที่ยวได้
โอ
โดย
มาหาได้
้ ประมาณนี้เนาะ
คันคือใจ
โดย
ก็บ่ได้ว่าที่นั่นเนาะ
ตรงกันเพิ่นอยากให้ไป อยู่ไปลิ้นนำจั่งซั้นจั่งซี้ลามเดือนก็จั่งมาเยี่ยมบ้านทางนี้ก็โอเคสิไปอยู่เนาะคันคือแบบ
โดย ต้องร่วมกันเข้าใจกันเนาะ
ตกลงปลงใจกันแล้วเนาะ
โดย
แต่แต่ตอนนี้ก็คือหัวใจก็ยังว่างเนาะ
เสียง
โดย
โดยยังว่าง
ยังว่างแท้ตอนนี้เลิกกับแฟนมาแล้ว
จะสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่นยังเป็น
โดย
เนี่ยเนาะ
สาวโสดเนาะ
สาวโสดเนาะ
สาวโสดของเราเนาะ
ชื่อน้องหล่าเนาะ
โดย
แม่น
อายุยี่สิบสามปีหรือว่าสาวสามแหละพ่อพี่น้อง
เวลา ได้เห็นในโทรศัพท์ได้ซึบกับบ่ได้มีบ่เพราะว่ามาโอ้ลมนะ
บ่ บ่มี หลิ้นก็เบิ่ง YouTube เบิ่ง TikTok ซื่อซื่อ
โอ
อ๋อ
้ โดยโดยโดย
แต่ก็บ่มีเนาะ
คิดว่าทักทายสาวแล้วนั่นแล้วนี่กับโบยังบ่มีเนาะ
โดย โดย
ทีมงานเขาก็สิจัดให้ได้วันนี้เนาะก็สิให้หนุ่มๆมาโอ้มาลมขึ้นเนาะได้อยากโอ้อยากลมขึ้นก็ได้ขึ้นครับ
คือกัน
แต่อายุสาวขึ้นไปหาสี่สิบหรือว่าสี่สิบห้าก็ได้เนาะน้องเนาะ
โดย ได้อยู่
โอ
โดย
ก็ยังโอเคอยู่เนาะคือเพิ่นก็รับได้เนาะ
้ สี่สิบเก้าสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบก็ได้ตัวห้าสิบ
โอ้ย หาชิปขาใจดีการคุยกันเข้าข้อกันโอเคเนาะ
โดย
ได้แต่เพิ่นสิมาเนาะน้องเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นสิมาแบบใด
โดย
ถ้าคือเพิ่นอยากมาหลิ้นมาหยังนำก็ยินดีต้อนรับเนาะ
แม่น
โดย
โดยแต่แต่เพิ่นสิมาว่าเพิ่นสิมา
แม่น
ลักษณะใดหรือว่าอายุหลายบ่จั่งใด
โดย
อายุน้อยบ่ประมาณนี้เราก็ยังสิกะเกณฑ์บ่ได้เนาะ
หา
โดย
หาแต่คนจริงใจเนาะ
โดย
คนมีลูกมีเมียกะบนั่นเนาะบ่ให้มาเล่นมาลมเนาะ
ทางทีมงานเราก็
แม่น เพราะว่าเรา
โดย
บ่ไหวเนาะนี่
ก็บ่อยากผิดกับลูกกับเมียเพิ่น
โอ้
แม่น
โดย
โดยโดยโดยก็บ่ให้ลอยเนาะ
ถ้าคนโสดหรือว่าคนแบบคนโสดจริงใจก็มาได้
โดย
โดย
โสดหรือว่าพอห้างพอใหม่ก็ได้บ่ล่ะ
ถ้าโสดจริงใจเนาะ
ได้อยู่ แต่ก็ขออย่างเดียวบ่ให้มีลูกมีเมีย
โอ้บ่ให้ลอยมาอีกเนาะ
โดย ให้ลอยเนาะ
โดยคือพอห้างแบบเพิ่นมีลูกติดแบบนี้ก็ได้บ่
ได้
ได้คือกัน
อืม
อ๋อ
ได้แต่ว่าหักคอให้บ่คนบ่มีเมียเนาะ
ก็รับได้เนาะ
โดย
พอยโสดแท้เนาะโสดคือกันนะ
โดย โสดคือกัน
คือคุยกัน
ทางน้องเพิ่นก็เว้าก็มีเหตุผลอยู่พี่น้องเนาะ
โหลคือคุยกันโอ้ลมก็ต้องเบิ่งคักๆเนาะเพราะว่า
ก็บ่ว่าไผแหละเนาะน้องเนาะ เรื่องก็มีแต่ที่ว่า
เปิดใจทันทีเฮาโสดเฮาก็จะแหกลมคนโสดคือกันเนาะน้องเนาะ
เฮาก็ โดย ต้องเบิ่งคักๆเนาะโอ้ลมก่อนสิตกลงปลงใจกันเนาะเพราะว่าเฮาก็มีลูกเนาะย้านเพิ่นรับในสิ่งที่เราเป็นบ่ได้เนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย
โดย
คือฮักเฮาก็ต้องฮักลูกเฮานำเนาะ
โดย
FC ก็คือสิได้ยินเนาะบ่ให้คนคนใจมีมีครอบครัวอยู่แล้วเนาะคือว่าบ่ขาดกับลูกกับเมียเลยตรงนะเนาะกับทีมงานเนาะมอแนะนำเนาะถือว่าเอาแต่คน
ทางทีมงานเราก็บ่แนะนำเนาะ โดย
โดย
โสดเท่านั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยแม่น
สาวเพิ่นก็โสดเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดเพิ่นก็สาวบ้านๆอยู่แต่ไร่แต่นาเพิ่นก็แบบ
นี่ก็เพิ่นก็เลี้ยง
แบบอยู่ประจำเลย
อ่าเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
โดยเลี้ยงลูกอยู่ในอยู่
แม่น
โดย
นา
แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงลูกคนเดียว
แม่เลี้ยงเดี่ยว
โดยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
โดย อ่าน้องยากินนมแล้วบ่หรือว่ายังอยู่
หย่าแล้ว
โอ้ยาแล้ว
โดย
อ๋ออยากกินเนื้อ
อืมก็น้องสามปีแล้วเนาะสามฮอดบ่สามปี
สามปี
โอ
โอ้
ขออนุ
้
น้องสาม
ญาตถามเนาะคำว่าแต่เลิกกันไปกับพ่อของน้องนะพ่อของน้องก็ได้ฝากเงินฝากคำให้อยู่บ่
บ่ บ่มี
โอ
แบบขาดเจ็บแบบขาดไปเลย
้บ่มี
แบบบ่มีหยังเลย แบบมาหามาเยี่ยมก็บ่มี
แบบขาดไปเลยแบบบ่ติดต่อกันเลยนะต่างคน
โอ
แต่ก็บ่ได้
อ๋อ
ต่างไป
สนใจกับ้ลูกกับเต้าอย่างเลย
โดยโดยโดย
โดยบ่
เนาะ
โดยอันนี้ก็คือเลิกขาด
บ่วุ่นวายเลยกับลูก
โดย
แบบบ่ได้มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาลูกมาเยี่ยมลูกเลย
ลูกนี่ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเลย
โอ
โดย
โอ้แบบขาดไปเลยเนาะ
้
โดย
โดย
ก็สิเว้าง่ายๆจ้ะ
นี่ก็น้องดูแลผู้เดียวเนาะลูกเนาะ
โดย
อืมตอนเลิกกันที่แรกๆเจ้าก็คิดหลายอยู่บ่สาว
ก็คิดอยู่คนเคยอยู่นำกันเนาะ ว่ามื้อหนึ่งอยู่นำกันบ่ได้ต้องจากกันหั้นนะ
ก็คิดฮอดอยู่เนาะ
โดย
แต่คันนี้นี่ก็มันก็นั่นแหละเนาะเพราะว่า
โดยโดยโดย
แต่ก็ลืมมันแล้ว
มันก็โดนนานเลย
ลืมละ
มันโดนแล้ว
ก็ใช้เวลานานโดนเนี่ยเนาะเราก็ทำใจได้เลยเนาะ
คือตอนนี้ก็ทำใจได้แล้วก็พร้อมที่สิเปิดใจเนาะ
เพื่อใจหาคนใหม่เข้ามาลมโอ้ลมเนาะ
โดยเสียใจ
แม่น
เพราะว่าก็อยาก
สิซึมเศร้าอยู่ดนก็บ่ได้เนาะ
อืม โดย
โดยให้
ต้องเจออิหยังใหม่ๆ
มาดูแลลูกซอยกันนั่นแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สร้างครอบครัวใหม่เพราะว่าอายุเพิ่นก็ยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นอนาคตน้องก็ยังอีกไกลเนาะ
แม่น
ยังอีกไกลเพิ่นก็
แม่นโดย
ยังอีกไกลเพื่อพี่น้องเอ้ย
ต้องหา คนใหม่มาสร้างครอบครัวกับเพิ่นอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
โดย
กินข้าวเที่ยงแล้วว่ามันนี่สาว
ยัง ยังบ่ได้กินซ้ำ
ยังอยู่ อืมอ่
ทาง
กำลัง
า
ทีมงานเราก็บุกมาก่อนเนาะ
ว่าสิเฮ็ดกิน
น้องยังบ่มีเฮือนมีชานบ่น้องยัง
หยังกินนะ
ยังบ่มี
มีเฮือนมีชานของตัวเองยังบ่มีบ่
ยังบ่มี ตอนนี้ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่
โอ้ โอ้อยู่นำพ่อนำแม่อยู่ตอน
โอ้ยังอยู่น้ำเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โอ้
ยังบ่ได้สร้างหยังเนาะ
เพราะว่ายังบ่เคยไปไสเดะ เพราะว่าอยู่แต่บ้าน
โอ้
ไป
บ่
โดยโดย
หาเงินก็ยังบ่ทันเคยไปเนาะจักเทื่อเนาะ
มีเงิน โดย
โดย
บ่เคยไปบ่มีเงิน
โดยโดยยังบ่เคยไปเมืองไทยจักเทื่อ
คือตอนนี้ก็อยู่น้ำเพิ่นอยู่เนาะ
โดย ตอนนี้ยังอยู่กับเพิ่นอยู่
อืม
อืม
โอ้ดูดูดู
เป็นจั่งใดเลี้ยงลูกผู้เดียวล่ะ
เมื่อยบ่มีเงินซื้อขนมกิน
เมื่อย โอ้
แต่ละมื้อต้องกินขนมทุกมื้อเลย
น้อง โดยคือน้องก็ซ้ำนี่
ลูกกันเนาะ
โดย
โดย
ก็กำลังกินเก่งเนาะ
โดย
ก็คิดท้ออยู่บ่เลี้ยงลูกผู้เดียวท้อบ่
ท้ออยู่แบบเวลาคิดหาเงินก็บ่มีหั้นนะ บ่รู้ว่าสิหาหยัง บ้านเราก็ประมาณนี้แหละ
โดย แม่น
บ่มีแนวเฮ็ดแนวหา
โดย
อยู่บ้านเฮาก็ได้แต่ซ้ำนี่เนาะ
โดย
โดย
คือว่าง่ายๆพอได้แต่กินเนาะมันพอสิได้เนาะ
โดย
อยู่ไปแต่ละมื้อนะเว้นเนี่ยจักสิเงินเข้าทางไหนเนาะสาวเนาะ
แม่น
โดยแม่นแล้ว
บัด บัดลูกบัดว่าอยากกินข้าวต้มขนมแต่ละมื้อนะเว้นเนาะนมเนยเนาะ
ปกติยังว่า โดย
โดยแม่น
โดย
เห็นหมู่กินผัดอยากลูกก็เพราะว่าบ่มีเงินบ่มีคนหาเนาะ
ท้อบางมื้อก็คิดอยู่บ่คิด
โดย
มีอันน้อยใจนะแต่ละมื้อแต่ละเทื่อละครั้งเนาะ
โดย คิดอือ
อืม
สิเอาเงินนำไสซื้อขนมให้ลูกแต่ละมื้อ เพิ่นให้ยากเดะ
ก็มีบ่อันที่ว่าข้อยคิดแม่ให้นำลูกเคยมีบ่
โดย
แต่ก็บ่เคยมีก็ว่าเศร้าอยู่ แต่ว่าเราบ่มีเงินซื้อขนมมันกินมันยากเดะ
โอ้ อืมแม่นอยู่แม่นอยู่แต่ก็
โดย
อันนี้ก็
ยังบ่เคยมีคำว่าน้ำ
โดย
แล้วก็ที่นี่ก็มานั่งซึมเนาะ
น้ำตาออกเนาะยังบ่ยัง
โดย
โดย
บ่เคยเนาะอืมโดยโดยโดย
คิดน้ำลูกน้ำเต้านี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
แต่อยู่
เลี้ยงลูกคนเดียวก็ต้อง
จั่งใดก็เป็น
โดย
คิดอยู่แล้วเนาะแบบชีวิต
กำลังใจให้ทางน้องเพิ่นนะ
แม่น
คนเรา
เพิ่นก็อายุยังสาวสามปีหนึ่งเนาะ
แม่น
ได้ลูกแต่อายุสาวปี
โดย
อือเอาเงินให้น้องเพิ่น
สิบเก้าปีปะประมาณนี้เนาะ
โดย
มีบ่เงินให้ล่ะโอ
จะได้เสียอย่างเนาะ
้
โอ้โดย
โดย
ยังบ่ได้เสียค่ารองต่างคนต่างไป
คนต่างไป
แม่น
แสดง
เลยเพราะ
ต่างคนต่างไป
ว่าบ่เข้าใจกันเนาะต่าง
บ่เข้าใจ
โดยต่างคนต่างไป
คนต่างบ่เข้าใจ
โดย
เลยเนาะแบบต่างฝ่ายก็ต่างบ่เข้าใจกันเนาะ
บ่เข้าใจกันอยู่นำกันบ่ได้ก็
โดยโดย
ก็อยู่นำกันบ่ได้
ไปแบบง่ายๆซะเนาะ
โดย
ก็
อยู่นำกันบ่ได้
อืม
โดย
โดยโดยอืมอะจั่งใดก็ขอให้เจอเนื้อคู่ที่ดีๆเนาะ
เป็นกำลังใจเนาะ
โดยก็เป็นกำลัง
น้องเนาะ
โดย
ใจให้เพิ่นเนาะ
โดยก็เป็นกำลังใจให้น้อง
ให้เจอคนที่
แม่นก็ให้เอื้อยเพิ่นสู้ต่อไป
มาฮักเพิ่นก็ให้ฮักจริงใจเนาะก็ให้
โดย
โดย
คนดีที่มาฮักเพิ่นเนาะที่พร้อมจะไปดูแลเพิ่นกับลูกก็ให้มาสร้างครอบครัวกับเพิ่นเนาะ
โดย ดูแลได้เนาะ โดยคนที่พร้อมสิดูแลเพิ่นกับ
โดย
ให้เพิ่นเจอไว้อันทีมงานเนาะก็อวยพรให้เพิ่นเจอคนเนื้อคู่นั่นแหละ
ลูกเนาะ โดย โดย
ได้มาโอ้ลมถึกใจเพิ่นเนาะเจอคนดีพร้อมเนาะน้องเนาะ
อืม โดยโดย
แม่นสำหรับคลิปนี้ทีมงานเราก็สิได้อำลาเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
โดยก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นนิดหน่อยเนาะ
ก็จะได้มีน้ำ จิตน้ำใจให้อะน้อง ลุงฮะ
โดย
เอาไว้ซื้อขนมให้ลูกโดย
โดยขอบใจเด้อ
เจ้าขอบใจคือกัน
โดย
ขอบใจ
โดย สบายด
ขอบใจโดย
ี
เออสบายดีเนาะสบายดี
สบายดี โดยสบาย
โดยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็ฮู้ความแล้วเนาะคือทางเอื้อยเพิ่นก็สาเหตุที่เลิกลาก็คือ ความบ่เข้าใจกันเนาะก็บ่แม่นเรื่องชู้สาวเนาะก็คือต่างคนต่างไปเนาะเนื่องจากว่าบ่เข้าใจกันเนาะคือทางเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างเนาะสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะคือทางทีมงานเราก็ได้มาสอบถามเพิ่นเนาะก็คือ เพิ่นก็คือเปิดใจเนาะพร้อมที่สิเปิดใจเนาะเรื่องอายุก็คือสามเศร้าเนาะเศร้าสามสิบสี่สิบห้าสี่สิบห้าเนาะคือเพิ่นก็รับได้เนาะขอแค่ว่าฮักเพิ่นจริงจริงใจเนาะหรือว่าสิเป็นหนุ่มฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเพิ่นก็ว่าลมได้เบิดเนาะก็คือไผมักฮักเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานเฮาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทีมงานเฮาก็สิได้เป็นทางสะพานฮักให้พ่อแม่พี่น้องเองเนาะโดย คือสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านเนาะเพราะว่าทางก็ไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและฮักได้เบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี